โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ กันในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการทายกันวันต่อวันกันอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็เป็นวันอังคารแล้วเนาะ เราก็มาไล่ดูกันว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นแต่ละเรื่องนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจ น่าเก็บไว้เป็นที่สังเกตบ้าง นั่นเองนะครับเราก็มาค่อยๆดูกันไปเนาะ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เรามาไล่กันไปจากคนที่เกิดวันอาทิตย์จนถึงคนที่เกิดวันเสาร์กันเนาะ เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนดีกว่าเนาะ คนที่เกิดวัน คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ขยับนิดหนึ่งเนาะ โอเค คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเฝ้าดูสิ่งอะไรบางอย่างที่มันค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเร่งรัดให้มันโตเร็วไปกว่าเดิมให้มันเสร็จสิ้นเร็วๆ การงานอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนั่นเองนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาในการเติบโตของมัน สิ่งที่เราคิดก็คือการวางแผนให้มันเอื้อกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดเนี่ยมันก็จะต้องเกิดในเวลาที่เหมาะสมของมัน สิ่งที่เราทำก็คือเตรียมตัวเผื่อสถานการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันจันทร์นะ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นเรื่องราวแห่งการหลงทาง เรื่องราวแห่งการหลงทางนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเราเราคงจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเท่าไหร่นัก แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องชักชวนให้เรานั้นหยุดพักสักหน่อยการที่เราหลงทางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ใช่ว่าเราจะต้องเดินเดินทางอยู่หรือว่ากำลังไปสู่ที่ไหนสักแห่งที่ไม่รู้จัก เพราะว่าในชีวิตเราทุกๆวันนั้นน่ะมันมันมีการเดินทางสู่เรื่องใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ แต่การที่เราจะคิดไม่ออกหรือว่าการที่เราจะหาทางออกไม่ได้นั้นเป็นเรื่องที่ เป็นสัญญาณว่าเราจะต้องหยุดเรื่องเหล่านั้นไว้ก่อนสักหน่อย แล้วทุกอย่างนั้นมันจะดำเนินการต่อไปได้ ในเวลาอันเหมาะสมเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหาทางออกไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งรีบหาทำอย่างอื่นเสียก่อน แล้วทุกอย่างมันก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางเราได้นั่นเองนะครับ ต่อมา คนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารนั้นเป็นวันที่มีอำนาจในการที่จะจัดสรรปันส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเงินอยู่พอสมควรนะครับ แต่แน่นอนว่าการที่เรามีอำนาจในการจัดสรรปันส่วนนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ถ้าอำนาจนั้นมาในเวลาที่กระทันหันนะ เพราะว่าในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในความเป็นจริงของมันนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราความสามารถในการที่จะจัดการอะไรสักอย่างเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับสถานการณ์ที่จะทำให้เราต้องใช้ความสามารถนั้นอย่างเต็มที่ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าหากว่าเรามีอำนาจในการจัดการเงินในวันนี้ซึ่งเราจะมีนะเนาะ มันก็แปลว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาถึงเราด้วยนั่นเองเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่เรานั้นจะได้ใช้ความสามารถในการจัดการเกี่ยวกับการเงินที่เรามีและเราจะระลึกตัวได้ว่าเอ้ยเรามีมากกว่าที่คิดนะเนี่ยนั่นเองนะครับ ต่อมา คนที่เกิด คนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียดาย การเสียอกเสียอกเสียดายอะไรสักอย่างไป เพราะว่าเราได้สูญเสียสิ่งนั้นไป แต่แน่นอนว่าสิ่งที่น่าเตือนก็คือเราเราไม่ได้จะเราไม่ได้จะมาเตือนว่าเฮ้ยคุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปสักอย่าง แล้วคอยกังวลกับมันไปตลอดทั้งวันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่น่าเตือนก็คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วมากกว่า และเรากลับนึกขึ้นมาแล้วเราเสียดาย แล้วเราอยากย้อนกลับไปไม่ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ในความเป็นจริงสิ่งที่อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะต้องเกิดไปเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตใจมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งสติให้ดีๆ เวลาที่เรานึกถึงเรื่องอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้เนี่ย ก็อย่าใช้เวลาอยู่กับมันนานนัก เท่านั้นก็เพียงพอนะครับ ต่อมา ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การต่อสู้ ซึ่งแน่นอนเวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องทายอยู่เสมอว่าการต่อสู้การเอาชนะในครั้งนี้ ช่างไม่คุ้มค่าแก่การที่เราจะลงมือลงแรงไปกับมันเสียเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทุ่มสุดตัวเราก็คงจะชนะศึกนี้ได้แต่สุดท้ายเมื่อเรามาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วเนี่ยว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเราอยากจะได้อะไร กลายเป็นว่าเราอาจจะไม่ได้อยากได้ สิ่งที่ เป็นรางวัลของชัยชนะในครั้งนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสก็ต้อง ระวังเรื่องนี้ไว้สักหน่อยมันมีการสูญเสียมากกว่าที่คิดนั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องราวของการเอาชนะปัญหาอุปสรรค ซึ่งแน่นอนว่าการเอาชนะปัญหาอุปสรรคครั้งนี้ ไม่ได้เป็นรางวัลแห่งการสิ้นสุดหรืออะไรสักอย่างสำหรับเรา แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่จะทำให้เรานั้น มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรียกได้ว่าอุปสรรคที่เข้ามาในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนรู้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราหนักอกหนักใจในวันนี้เนี่ย แปลว่ามันกำลังให้บทเรียนอะไรเราสักอย่างหนึ่งนะครับเรียนรู้จากมันให้มากๆเนาะ และสุดท้าย คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การครุ่นคิด การ พบเจออะไรบางอย่างที่ทำให้อารมณ์เราเกิดอาการสั่นหวั่นไหว เวลาคนเราเนี่ยเกิดอารมณ์สั่นหวั่นไหวแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดมักจะเป็นสิ่งใหม่ๆ เขาเขาว่ากันว่า แกนกลางของจักรวาลนั้นอยู่ที่ไหน แกนกลางของจักรวาลนั้นอยู่ที่แกน กระดูกแกนกระดูกสันหลังของเรา เพราะฉะนั้นจักรวาลของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าเขานั้นเป็นใคร เพราะฉะนั้น การสั่นไหวในอารมณ์หรือเกิดเรื่องใหม่ในจิตใจของเราเนี่ยเหมือนเหมือนคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีสิ่งใหม่มากระทบทางอารมณ์เนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือจะทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งรอบตัวอาจจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมแต่ถ้าหากมุมมองทางโลกของเราเปลี่ยนไปนั่นก็ทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆในชีวิตอย่างมากเลยทีเดียวเชียว คนที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องเตรียมรับมือกับเรื่องเหล่านี้เอาไว้นะครับ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนมุมมอง พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิด แนวคิดจิตใจอะไรพวกนี้ ก็เตรียมตัวไว้ให้มากๆ นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการทายกันวันต่อวัน ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ วันนี้ก็ แต่ละคนจะเจอเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ก็สามารถมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับ จะได้มาฟังคำทำนายกันในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ